เอ้ยพี่ครับพาวรถไงเนี่ย เฮ้ยพี่พี่พาวรถไงครับ พาวรถไงครับพี่ เฮ้ยพี่พี่พาวรถไงเนี่ย
นะครับ
พาวรถไงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้โรงเรียนอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับใส่เฉย
ดูชุดผมหน่อยได้ปะ เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหลนายฮัลโหลฮัลโหลไปไหนโหล
เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลย
เฮ้ยโหลโหลคุยหน่อยคุยหน่อย เฮ้ยขอเช็คหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับ
กูเช็คหน่อยได้ปะกูเช็คหน่อยได้ปะ เฮ้ยมึงโบกเฮียอะไรโบกเฮียอะไรโบกเฮียอะไรสัตว์ โบกเยอะโบกเยอะเฮ้ยมึงอะเว้นหรอ ได้ได้เดี๋ยวมึงเจอ เออสวยเพื่อนสวย มึงเว้นหรอ
พี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
กูไม่ไหวแล้วไงกูไม่ไหวอ่ะกูไม่ไหวอ่ะมึงทำไม
พี่
อะไรเฮ้ยกูเหนื่อย เฮ้ยมานี่มา
พี่ใจเย็นพี่ผมมาคนเดียวพี่
กูไม่ไหวกูไม่ไหวตกมัน อะไรอะไรมึงไปยืนทำไมไอ้โง่ลงมา
ผมไม่โง่พี่
ลงมาดิเฮ้ย กูยืนรอนะกูยืนรอ ขอยัดใส่เกาะก่อน เฮ้ยเกาะอยู่ไหนอะไอ้เหี้ย มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
มึงจะไปไหน เอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอ้ยขอโทษ เออ อย่างเบื่อ อะไรมึงตีโดนปะเนี่ยเอ้ย เอ้ยมึงตีกูตายปะ เฮ้ยกูตายปะ เฮ้ย เฮีย ไอ้เหี้ยหลับเลย ทำไมผมไม่เกาะอันเดียวเองอ่ะ ใช่ปะ
อะไร
เกาะมีอันเดียวปะเนี่ยใช่ปะ
ไม่ไม่มันมันใช้ได้ไม่จำกัด
อ๋อเออผมมาโง่ เอ้ยขอโทษพี่พี่ใจเย็น
คนเป็นอย่างนี้หมดแหละ
อะไรเนาะ
มึงก็มาเฮ้ยไอสัตว์มันกูกวนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูปะไอสัตว์มึงนี่มามามาโป้งเฮ้ยไอ้เฮียเดี๋ยวก็แตกหรอกเดี๋ยวก็แตกหรอกเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวก็แตกหรอกไอ้โง่ เอ้ยขอโทษขอโทษ
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วกัน
เอ้ยนี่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 เพื่อนกูมาช่วย
ใครไหนรู้สีตามเลือดไหลรู้
เฮ้ยของมากของมากของมาก รับสตีนแทนกูเด้อ เฮ้ยผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยไปไหนน้องไปไหนมึงจะหนีทำไมเนี่ย
พี่พี่มาสองผม
อะไรมาสองอะไรกูมาคนเดียวเฮ้ยเว้ยเว้ยเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ได้ได้ได้แป๊บนึงนี่เฮียเออเออ
ตามเลยเว้ยตามเลยเว้ยตามเลยเว้ย
เออ เอ้ยลุงมาดิลุงมาดิล้นเร็วๆ เฮ้ยไม้กูเป็นเฮียอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยหัวมึงเหนียวจังวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุบกูก่อนชุบกูก่อน เฮ้ยยืมรถหน่อยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ขอหน่อยดิโอ้ซ่อมเสร็จพอดีเลย เฮ้ยขอโทษ เฮ้ยขอโทษขอโทษ เฮ้ยอย่าเล็งอย่าเล็ง เฮ้ยโทษครับโทษครับ
นี่พี่ใครมีปืนยิงมันผมที ใครมีปืนยิงมัน
ฮัลโหลครับ มีแฟนหรือยังครับอู้
เฮ้ยกินปากใครวะไอ้สัตว์
คุยเลยอะ
เฮียคลืมหมาเมื่อกี้ลืมเลย เอ้ยใจเย็นใจเย็น ตอนกูโชว์ฝีมืออีกแล้วไงอ่ะเอาไหวปะเอาเอาเอาส่วนกูหน่อยเฮ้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 ยเร็วเร็ว
วันนี้จะมาดูมะเร็งมะเร็งสู้กันครับมะเร็งสู้กัน
เอ้ยมาดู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 เฮียมันได้ส่วนกูปะเนี่ยเฮ้ยเอาไหวเปล่าเฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ไม่ไม่กูแทงอย่างเดียวกูแทงอย่าง
ในอีโมดิเพื่อนอีโม อีโม อีโม อีโมอีโม
อ่ะวิ่งก่อนละกัน เดี๋ยวเจอไม้หน้าสามกู ขอทีเดียว เฮ้ย อือ อือ เฮ้ยพอพอไม่โง่จัดไอ้เหี้ย สวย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 
เฮ้ยผมไม่เอาพี่ผมไม่เอาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขับเองเดี๋ยวกูขับเอง เฮ้ยมึงตีอะไรอ่ะเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย โง่โง่
ไปเพื่อนขอขอฟาร์มนะเพื่อนคุยกัน
ได้ได้ฟาร์มเลยฟาร์มเลยเต็มที่เต็มที่เต็มที่เออเออเออ เต็มที่เลยเต็มที่เลยฟาร์มเต็มที่เลยเว้ย เต็มที่เลยสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยคุยกับรุ่นใหญ่แล้วเฮ้ย
รุ่นใหญ่เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์กูเนี่ยรุ่นใหญ่อย่าเออเข้าใจปะ
เอาบีบควยอะไรบีบ
นี่ไงบีบควยล่ะไอ้สัตว์
อะไร
เออเอาแม่งดิ
มึงบีบควยอะไรเหี้ย
ได้ไหม
อะไรอะไรอะไร
ออกฟาร์ม
ฟาร์มอะไรอ่ะเฮ้ย
ฟาร์มแน่
ฟาร์มแร่อะไรอ่ะผมตีหมดอ่ะเอาเอาข้ามผมไม่ได้พอ
ได้ไหมล่ะเพื่อน
ข้ามศพผมไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยจัดการหน่อยจัดการหน่อยสวยสวยเพื่อนกูสวยจัดเฮ้ยเฮ้ยเอามันก่อน มึงมึงรุ่นใหญ่เหรอไอสัตว์มึงรุ่นใหญ่เหรอไอเฮียรุ่นใหญ่เหรอรุ่นใหญ่เหรอเฮ้ยเอามันดิเอามันดิ รุ่นใหญ่เหรอมึง ใหญ่เหรอ เฮ้ยเฮีย ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ เฮ้ยขาไหนเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ป่ะมึงอะ
อะไรอะไรพูดที่เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ป่ะ
มาเร็วเพื่อนมาเร็วมาเร็ว จุกรู ไอ้เฮีย
ไอ้โล้นไอ้กุ้ยไอ้โล้น
ไอ้เฮีย เฮ้ยหัวเพื่อนกู เฮ้ยผมชุบเองผมชุบเอง สวยเพื่อนสวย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 เฮ้ยมึงตีอะไรตีอะไรตีอะไรบื้อ เฮ้ยสวยเพื่อนสวย เฮ้ยอุ้มศพไงผมอุ้มไม่เป็นว่ะ มึงตีอะไรเขาไม่อยู่ เอาชุบเพื่อนดิไม่ชุบหรอ ห่วงเล่นแน่ห่วงเล่นแน่ เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง เฮ้ยเพื่อนกูไปไหนหมดวะ ไปแล้วจู เฮ้ยพี่ก็ฟาร์มไปเลยพี่ฟาร์มเลยตามสบายเลยพี่ฟาร์มเลยฟาร์มเลยเต็มที่ไม่ได้ว่าอะไร เฮ้ยเพื่อนกูนอนบ่อยจังวะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ทำอะไรทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูถามหน่อยไอ้ไหวปะเนี่ย อะไร มึงทำอะไรหรอ มึงตีอะไรบื้อ กูไปโง่ สวยสวยเพื่อนกูกดรัวๆมามา มึงสวนเพื่อนกูดิมึงสวนเพื่อนกูดิเร็ว
พ่อพ่อดังไปทุเรศ
เฮ้ยเหมือนดังไงไอ้เหี้ย
ตีทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วมันเป็นคุยอะไรอ่ะ
คุยอะสัส
เออโทษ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  สวยสวยเอามันตายแล้วเหรอเฮ้ย ไม่ถึงมือกูเลยอ่ะสัตว์ตายซะแล้วไอ้เหี้ย เออไม่ถึงมือกูเลยอ่ะ
กนกหรือขนมวะเหี้ยเอากูไม่ลงแล้วที
เอ้ยมันบ่นเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
แทงไป
ใครมันแพ้มอะไรเนี่ย
ตัวติดอ่ะ
อะไรอะไร
มาขอหอมหน่อยเดี๋ยวทีนึงได้ไหม
เอาไปดิเอาไม้กูไปดิเอาไปหอมดิสัตว์มึงเอาไม้กูไปหอมดิไอ้เหี้ยเออ
ก็จะเอาพี่สาวกูมา
จริงจริงจริง เอาไม้กูไปหอมก่อนนะไอ้เหี้ย
เวยสัตว์
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยโทษพี่โทษพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัว ไอ้สัตว์